ไปดำ
เอาทำไมเพื่อเพื่อเพื่อ สิบสี่เว้นอ่ะ สี่เว้นสี่เว้น
รถมันแรงจริงนะ
อืมเว้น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 สิวะ
แต่กระโป้มโดนแล้วแล้ว นั่นไงนั่นไง อย่าลุดนะขอตั้งวิดีโอ
รูดโดขึ้นอยู่โด
โอ้ย โอ้ย
เสียดไม้
ตีหน้าตรงนู้นตีหน้าตรงนึงน้ำมันป้ามา
ไปใต้เนี่ยน้ำทุกกัน
เสียเดินเลยนะ
เรา
โอ้แล้วเว้ย
โดดมันเสียดเลยใช่ไหม
น้ำมันเดินเลยไม่เว้นหยา อันนั้นตีไม่น่าตรงนึงมันน้ำมันป้าไปลงนู้นถ้ามันเดินลงกองผ่อนกองมันเดินพาไป โอ้ติดตัวได้หนาจัดเลย
ขยันนะความขยัน
อันนี้ต่อเยอะ
เอา เออกูเรากูเรา
อร่อย
มาแล้วครับล้อมาแล้ว
ฮ่าฮ่า no
เบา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 อย่าอย่ายัดอย่ายัด
หนูลอยมาแล้วจ้า มานี่ลูกมานี่ กำมอนกำมอน เต็มปากอันนี้ อืม
เปลี่ยนเพลงกันนะ
เดี๋ยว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  ชัว
ป้าจะทัน ป้าไปได้ก็เอาไปตันอยู่ในก็เรา ป่ามันก็เรื่อยอยู่ ใจเย็นดีกว่าระวังระวังลูกกลัว ระวังลูกกลัว
อืม
ไปไปดู ก็อยู่
เดี๋ยวน้องจะปุ้งรอบสองนะอันน่ะเล่ไม่กัดกำ เฮียทำเสียงกันเล่ไม่มีเสียงรอกันแอ
เสียงฟังเร็ว
บางใจกุ้งกิ้งเลย
แหมเสียงฟังเร็ว
ยังเลยมาตรงนี้ มาแบบว่ายังก็
โอ้ เด็กเว้นเด็กเว้น ปอมันไม่ปอมันเว้น
ยอมแล้ว
ยอมเนี่ยไม่ตองเนี่ย เกี่ยวเกี่ยวตรง
เดี๋ยว
งานทั่วกันเนาะ ไม่เพื่อนดี
มีไม่เคยเร็วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บต้องเก็บใต้ใต้ลงเนี่ยกัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลูก
เก็บใต้ลงเนี่ยกัน
ไปหาไปหานู่นลูก
แก่คน
ไปหาบุญลูก
โอ้
ไปหาตุน ป่าใต้ลอยไหม
เออเต้นนั่นหรอ
ใต้ลอยเลย
ไม่ไม่ไม่ โดนไว้เลย ผ่านไปเลย
บ้านไหนจ้าเลย
ไม่ปื้ไม่ปื้เดี๋ยวเลยก่อนว่าเป็นปื้เดี๋ยวก่อนก่อน เอาปลาก่อน
เดือดรับ
ตั้งหลักไว้งั้น
ก็เป็น
กอบดูแลใช่ไหม เอองั้นนะ
เอาเลย
ผ่านทุนเลย เดี๋ยวจะผ่านนี่ก่อน
กาว่าตุนเลย
ก็ทุนเลยแต่แต่แต่ย้อนย้อนย้อนเลี้ยงหม้อมึงคนเดียวเดียวมันติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเป็ดเก็บไปได้ไหมนะว่างว่างเก็บไปดิเก็บ เก็บอ่ะไม่ด้วยติดเครื่องเหรอเดี๋ยว ไม่
เอาหม้อเลยเนี่ย
กลับกลับมาเลยเล่นใต้ตึงตึงมา เก็บเก็บเลย
เก็บเร็วเก็บเร็ว
นาดินนาดิน
เก็บเร็ว
เก็บเก็บไปแล้ว
นี่นี่อย่าขัดก่อนเลย
นี่อ่ะ
นี่ปั่นไปเลย เดี๋ยวแต่นี่กำลังนี่ปล่อยปล่อยไม่ได้มาเก็บได้ร้อยคันนี้กันนะ นี่ก็ปั่นไปเลย
เย็นเย็นนะเย็นเย็นออกสอดตุนเลยใช่ไหม
มันซอแล้วนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปื้มไม่ปื้มเก็บ
มันพาควางศูนย์
เออเก็บก่อนเก็บก่อน เอา
ขัดก่อนนะ อย่างยุ้ยนะ
อย่างอยู่อย่างอยู่ ปากควางศูนย์
โอ้โหนี่คันนี้ใครมาเลี้ยงไส้กันนี่ มาเลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เลี้ยงเลี้ยงได้หยดยศนะผมมันติดใต้อยู่กัน
เลี้ยงนะ เลี้ยงเลี้ยง
นึกไปเลี้ยงไส้หม้อก็ดิ แกแกได้หม้อ โก้มาเลย เรียงใหญ่ตาตายทองอย่างเดียวนะ เรียกได้รอยใหญ่มันย้อนเลยเดียวข้าไปจ้ะ โอ้ยปอดไอ้ปอดนี่ พอแล้วไม่ทุน
มาอยู่อยู่นั่นแหละ ตัดถุงไปแล้ว
ก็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 เกี่ยวถุงเกี่ยวถุงเรียกมาอยู่พื้น
เอาเลย
ไปอยู่ไหม
มาเร็ว มาเร็ว
ไอ้ยา
ไปนู่น
ดูดูไปดูเลยเหรอ
เฮ้ยปลาอยู่นี่นี่ไปติ้นปลาเร็วมุนเลยไปติ้นมุน
มามามาเกี่ยวนี่
นี่ปลาลงอยู่ตานี่นี่
โอ้ยอย่าอย่ากันนะกันนะย้อนย้อนย้อนเลย
ช่วยเร็ว
โอ้ยอย่าเล่นมือสั้นมดปัดน้ำเลย
มามันไปคอ
ได้ติดไปเลยนั่นตอนตกน้ำ
ไม่ตัน
ได้ ปิดไม่ได้
มาจะมา
มาไม่จะจับไรนี่
เดี๋ยวงัดตัว
เที่ยวตาเพชร
เดี๋ยวได้ปัดแต่เดี๋ยวตุ้มมัน
ไม่หรอกหลักไอ้นั้นเหยียบก่อนแฟนด้าน
ต้นอย่าไปเปิดต้นอย่าไปติ้นให้มันตั้งไว้ก่อนให้มันแห้งเอง
มาพอปีปิด
ปิดปิดตั้งอะไร จอนเยอะ
จอนจอนโอ้ย่อยลูกสองตัวนะ สองตัวลูกย่อย เกี่ยวตีเกี่ยวก่อนเดี๋ยว
เบาเลย
ไปล่างแล้ว ไปล่างแล้วนะ
ว่า ล็อกไปเลย
ใส่ล่างก่อนใส่ล่างก่อน
ปลัดพื้นกันเม็ดยังเกิดนิดไม่พื้น
เอออ่าไม่พื้นเลยกับน้ำ
ไป
โอ้ยกับน้ำไม่พื้น
ตัวอยู่ยุบไว้นู่นหรอแต่ว่าแล้ว
ตามไปเลยเลย
เออย้อนย้อนมา
เล็บ
ย้อนย้อนได้หม้อย้อนได้หม้อ
มาเล่นดีกันมาเล่นเดิมตัวหลังเลยเอาแล้วเอาไว้จับตีน้อยจับ เริ่มย้อนย้อนเรือย้อนเรือ ไปได้ได้ทุนแล้ว
ออกไปทุนแล้วดู
ตุลาครับตุลา
อย่าอย่าพื้นอย่าพื้นอย่าพื้นเบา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 
อย่าพูดมันมันพูดมันมันย้อนมันย้อน
เบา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  ไม่ไม่ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันย้อนมันยุดเนี่ย ย้อนมันที่ลุดเนี่ย
ไม่รุดไปเต็มคำเลย
นั่นน่ะลอยมาแล้ว
ตองตองตอง
นี่ไม่เก็ตที่ตัวลอย
ลอยแล้วลอยแล้ว
อ๋อได้รออยู่ด้วย
ไปกว่าเลยไปกว่าเลย
ไม่ไปไหนเยอะ
ไปกว่าไปกว่า
ติดข้างลงกับไปเลย
เยอะอย่างนี้นะ
หลบเรือเลยครับหลบเรือเลยครับตัวนี้วิ่ง
เฮ้ยตัดน้ำยังมาเล่นต่อได้ครับ
น้ำตกเป็ดครับน้ำตกเป็ด ยกยกกันนั้นทีทอดกันนั้นที
นำนะ
ไอ้
เอาได้เลยวะ
ตอกข้าไม่ดีแต่ติดข้าไม่ดีแต่ยกขึ้นไปเลยตกลาวเลยเดี๋ยว
ก็ว่าได้เลยวะ
อยากเรือตกกัน
อืม
ไม่ตกเรือตก
ไม่ได้กลัวไม่ได้ตกกันเนี่ย
ยกยกคนยกคนเลย
มานี่มานี่มานี่
เออทอดกัดแบบนั้นเลย แน่นอน
เล่ไม่ไม่ได้ น้อยไม่โลอะไรมา
ได้มั้ย
บอกบอกบอก
ติดกลางไหม ใจกลางเรือเลยอัดไป
เจ้าจะเราจับจับไปแค่เลยนะไม่ยอมมา
เออทอดกันเพื่อ ว่า
เจ็ดนาทีแล้วครับ
ส่งไว้นานนี่อ๋อ
เออ น่าเป็นได้น่าเป็นพิษ
ผมว่า
ก๊อกตีเป็ดอะ ก้นนะก๊อกตีเป็ด
คนคนนั้นรุดจัด คนรุดจัด
ไอ้ยา ไอ้ยา
ลงพึ่ง
ผมได้ไม่ได้
ไม่ได้ได้นะ
ลงพึ่งไอ้ไอ้มือกันช่วยเรือซึ่งกันหรือไอ้มือช่วยกันเบ็ด ไม่ยอม
มันต้องช่วยกันเบ็ดไว้จับเลย
อันนั้นเราตกใจยนเป็นตุ้มเลย
ไปแล้ว มีเรา โอ้ไปนู่นแล้ว
ไม่ปื้อบนกองเลยเล่นไปนะ อันนี้ไปกันไปกัน
จิบปืน
วันวันวันนั้น
แล้ว
จะขึ้นมาข้างตัว
ใส่หม้อ
ตัวนี้เลยเดี๋ยวลอยนี่แล้ว
แต่โมอยู่ ในตัวที่นะ
เยอะเลยเดี๋ยวเอ็นลอย
ลอยอยู่ตานู่น
อืม
แรงดีจริง
อย่าอย่ายันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแก่เลยมันแก่
ไม่มีมันเลย
เราจะ เออคนนั้นดีแม่แล้ว
อ่าคนกันลงน้ำแล้วมาเล่นต่อได้ไหมหมดก่อนหมดก่อนไอ้หมดก่อน
ยังแรงขึ้นแล้ว ได้แรงขึ้นแล้ว
ได้น้ำเร็วแล้ว
อะไรก็
ดูกันแป๊บ
ไม่ติดแต่ได้ก็ตอนนั้น
จริงๆนะติดกันจอนั้น
เออจนตกตกน้ำมั้ย
ไม่ตัวที่
ไม่ดีครับไม่ดี
ไปเอากับมันนะ
นาติดใจเลย
ไม่อยากออก
กันกันลงกันนี้
ใส่กี่เม็ดนะก็
เอาดำๆขึ้นมาแล้วนะครับ ดำๆขึ้นมาแล้ว
ลงมาได้ที่อันนี้
มันนี่ไปหลาไม้
เออ
น่าจะมีโดดเลยนะ
มัน
อย่าอย่ามองมันมากมันอาย <laughs> หลายคนจอง
ไม่ร้อนเดี๋ยวไปที่นึง
มันก็ไม่ยอมขึ้นนี่นะอีตึ้งเลย
ยังไม่ตัวที่อ่ะ
อย่าไปฟื้นมันนะ
ไม่ต้องยากไม่ต้องยากไม่ต้องยาก
ได้มัน ลอยอะไร
นั่นนะ
ลอยแล้ว
ได้ได้ได้
กลางไงเนี่ย
ได้ได้ได้ ติดติดนะ ติดนะติดติด เอาตา
เจ้านู้นนู้นมาเลยนู้น
เจือจับเจือเอาเลยเอาเลยเอาใหญ่ดูอย่างนั้นมันก็
เอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
มันเดียวดู
นั่นนี่
เอาไปเจ้าจับไปแกล้งโอ้มันหมดแรงกว่านี้
ได้เร็ว
มันแรงแล้ว
โอ้
ช่วยตาช่วยช่วย
ติดว่า
ช่วยตา
ติดว่าเลย
ขอโทษขอโทษ
ถอยถอยถอย
เปิดได้หรอกเปิดได้หรอก พี่ตาติดหนูใหญ่หนู
โอ้ยโอ้ย้
โอ เจ้า
เออ
เอ้ยแต่โดดจองไงว่าเพื่อ
โอ้เต็มมากัน อ่า
ลองเลยเว้ยรื้อ
เออ
เดี๋ยวถูกทับไปแล้วกูหนังกันนี้
เออเชี่ยวเชี่ยวทับ
อ่าจิบเรือจิบเรือ
ได้รูปได้รูป
เดี๋ยวจะจะตีใต้รู้ป่ะ
อ่า